สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะพี่น้องมาพบกับสองออนคือเก่านะพี่น้องอันนี้มื้อนี้ออนอยู่เฮือนออนบ่ได้ออกมื้อนานนะพี่น้องก็เลยสแปนเพิ่นส่วนว่าไปหลินหานตูบเนาะเพิ่นว่าก็เลยไปหานไปหลินหานตูบกับสแปงพี่น้อง ไปกับสแปงว่าสิแวะไปหาแซลมุนพร้อมเนาะเพราะว่าแซลมุนออนบ่ได้ไปหาเพิ่นแม่นสิเข้า สองสาม เดือนแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นบ่ค่อยมีเวลามีเวลาก็บ่ค่อยตรงกันเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหยุดแต่วันอาทิตย์แต่ว่าบางมื้อ บางมืออ่อนกับบ่ว่างเนาะมื้อพอดีบางมื้อนี้อ่อนว่างก็เลยว่าสิแวะไปหาแซลมอนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังถาแซลแป้งเนาะเพิ่นบอกว่าไปประมาณสามโมงพี่น้อง ตามถาแซลแป้งอ่อนสิพาไปอันพาไปเบิ่งกกผักเป็นนัวเนาะ งามงามพี่น้องแบบฝนตกใส่แห้งงาม ย้อนพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วก็สิพาไปเบิ่งในหลังหลังเรือนเรามีกกพี่เนาะที่แม่เนาะเพิ่นปลูกไว้พี่น้อง ข้างหน้าเฮือนก็สิเป็นกกหมากเขียบเนาะพี่น้อง หมากเขียบหรือคนไทยเอิ้นว่าน้อยนาเนาะ เนี่ยอันนี้เราเลยสุกอุ้ยเห็นบ่พี่น้องมานะแตกเกือบละ สุกแล้วอยู่เทิงอยู่เทิง เห็นบ่ ในหนาเฮือนพี่น้องกกเดียวกกนี้แหละ แล้วก็สิมีเครือหมักน้อย หมากนี่สุกอยู่บ่ ถ้าสุกก็อยู่แถวหมากปลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเอาบ่ถึง อันนี้ก็มาเขียบแต่ตาทันละตีเนาะพี่น้อง พูนอยู่แถวเทิงก็มี มีหมากหนึ่งแต่คือแต่เอาบ่ถึงพี่น้อง สวนผักเก่าแม่เออ สวนผักเก่ามีหน่อยเลยพี่น้อง ไก่เคียร้ายเพิ่นรถเสาปลูกซะเนาะ ผักเป็นนัวเนาะ ออนสิเด็ดเด็ดไว้แล้วก็ไปลวกกินมื้อแลงเนาะหลังจากมาแต่ไปกินตำกับสแปงออนสิมาลวกเนาะพี่น้อง นี่ผักเป็นนัว หาเอายอดมันเนาะพี่น้องยอดอ่อนๆ นี่ นี่พี่น้อง ลวกกินกับแจว อืมกกนี่ใหญ่ว่ะ หัดบ่มีบ่ค่อยมียอดกกนี่นะพี่น้อง เก็บผักไว้ ไปลวกมื้อแลงพี่น้อง อันนี้ก็ถ้าแป้งทันละมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะถาเพิ่น เอออันนี้พี่น้อง ยอดมัน ผักที่ออนเก็บนี่ อันนี้สิเป็นหมักน้อยพี่น้องเอ็นในแคมหัวเนาะอันนี้คือเก็บในเฮือนตัวเองเลยนี่พี่น้องอันนี้สิเป็นผักเป็นนัวลวกกินกับแจ่วแซ่บนะพี่น้อง ตอนแรกซอแปงเพิ่นว่าเพิ่นสิมาสู่ออนแต่ว่าเพิ่นส่งมาว่าให้ออนไปหาเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีรถเพิ่นว่าเนาะไม่เลยเอารถออนไปพี่น้องสะพอออนรถถาอยู่เด็ดผักเด็ดหญ้าถาอยู่บ่มาเทื่อพี่น้องไปสู่ซอแปงกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องตอนนี้กำลังไปเนาะ ซอแปงเป็นคนขับรถ ฝนตกแฮงในทางบ้านออนนะพี่น้องเลยนะ ข่าวอันนี้คือแบบมันอยากติดโลงเนาะ โอเคอ่ะ ตอนนี้ก็ฮอนหานแล้วเนอนในหานที่ออนจะมากินกับสแปะ เป็นหานแคมทางพี่น้องเป็นตูบแคมนอง ขาขามทางเนาะ มันโลขึ้นลายแหละ วันวันที่ วันที่เขากลับนะเอานั่นแหละ ตอนนี้ออนก็มาฮอนหานตามเนาะทำอีว่าสิไปหาน ตูบแต่ว่าคนเต็มเนาะพี่น้องเนาะตูบเต็มก็เลยได้มาหาน หานอีกหานหนึ่งคือหานหานนี้ก็มากินตลอดอยู่แล้วเนาะ คือหานเออจอยเนี่ยกินตลอดหานนี้พี่น้องมากับสาวดีมาตลอดแล้วสิฮู้ได้ว่าผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้คือออนมากับสาวดีเพิ่นสิแบบบ่ตำเผ็ดให้เนาะแต่ว่าออนเป็นคนมากินเผ็ดมันบ่สวงมากับสาวแปงกินเผ็ดแต่อยู่สาวแปงเพิ่นมากินเผ็ดคือกันนะ พี่น้องตอนนี้นางถาตำเนาะสั่งตำรวมมาแปลงเขาสั่งนะอืมสั่งตำรวมพี่น้องนางถากับสแปง คือสิบ่ไปหาสมุนแต่สมุนเพิ่นปิดอ่อนจะว่าเพิ่นออกมื้อหน้าบ่จังเนาะพี่น้องตอนนี้นางถา นางถาวนไปพี่น้อง หลังจากกินตำแล้วก็เมื่อเมื่อหาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านเนาะพี่น้องนี่แหละวันหยุดก็มีแต่เท่านี้เนาะหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่เท่านี้พี่น้อง เฮ็ดพี่น้อง อ๋อ มื้อนั้นมาก็ซอจืดนะกินบ่เบิดเนาะมื้อนี้คือสิกินเบิดอยู่ดอก อืม หกสิบเลยแล้วเนาะ
อืม
มันจะไปหลินก็ซ้ำหุ่นกับบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยเป็นบ่วางอยู่แล้ว ยังอีนัดกันไปว่าสิตอนเช้า มักเล่น อืม มันว่าก็อยากได้ร้านกิน เสียงรถเลยเด้อเพราะว่าอยู่แคมป์ทาง อืม มาเด้อพี่น้องเพชรแล้วตอนนี้นะสแปะไปมือกล่องให้เพิ่นอื่นได้ถ่ายแล้วเนาะ เพชรพี่น้อง กินแล้วก็เมื่อเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์ อ่อนบ่ได้ออกมื้อหน้าเนาะ อ่อนออกแต่ว่านี่วันเสาร์วันอาทิตย์น่ะอยู่เฮือนซักเครื่องพี่น้อง ซักเครื่องแล้วซักแป้งเพิ่นชวนมาเนาะ ชวนมาหานางหลินถ้ามีว่าสิ ถ้ามีว่าสิไปหาตูบพี่น้องแต่ว่าหาอันในตูบเต็มก็เลยได้มาหานี้เนาะ หานี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง อืม อู้เผ็ดแฮงเลยมันพริกหาเราจะเผ็ดเนาะ
อืมมันเห่ามันอันนี้น้ำลังแสบเบิด
เนาะเผ็ดแห้งในเหือสัตว์ จานแรกยังบ่เบิดสั่งจานต่อไปนะพี่น้องสั่งอันตำทะเลที่อ่อนมักกินปกติเอ่อที่อ่อนมาแล้วอ่อนมักสั่งเนาะตำทะเลมักกินอยู่แล้วอันนี้สั่งตำเฮ็ดกะแปะ
ตำรวม
ตำรวมพี่น้องบอกแล้วว่าเอาเผ็ดๆเด้อแล้วเอาเผ็ดๆมาให้ถ้าถามว่าโคกนี้เอาเผ็ดอยู่บ่อ่อนว่าบ่เอาเผ็ดเด้อแต่โคกนั้นมันเผ็ดอือจักเผ็ดส่ำใดแล้วเว้าถึกเตือกถึกๆอยู่เผ็ดแฮงเลยพี่น้องมันเป็นพริกหางเนาะแปะแล้วก็สะแปะพี่น้องตะกี้เพิ่นอายเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ค่อยๆชินแล้วกับการเข้ากล้องกับอ่อนอืมโคกที่สองหากินได้สิเบิดแล้วหากะถ่ายหาลืมลืมลืมถ่ายนี่พี่น้องโคกที่สองอันนี้อ่อนตาสั่งเป็นตำทะเลเนาะแป้งหอยเฮาเด้อ
กินบ่เบิด หอยค่ะเบิดแล้ว
หอยหอยแครงโคกนี้พอได้กินพี่น้องบ่เผ็ดโคกนี้เผ็ดแฮงเลยกินหอยบ่แปะหอยแครงหอยแครงมีลูกชิ้นกินจนสิเบิดหากันหากันสิมานี่พอเลือดพี่น้อง
กินเพิดบัว
กินแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนแล้วมื้ออื่นเรียนหนักเลยแหละพี่น้องมื้ออื่นเสียงรถก็อยากดังๆเลยเด้อเพราะว่าอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ยอื่นก็เรียนหนักเลยพี่น้องเพราะว่ามีพรีเซนต์งานว่ะ
อืม
มันเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายแบบเฮ็ดเป็นสามเป็นโฆษณาแล้วเพิ่นให้พรีเซนต์เด้พี่น้องมื้ออื่นน่ะก็เลยเรียนหนักอ่อนน่ะอยู่กลุ่มสี่แป้งอยู่กลุ่มเดียว
กลุ่มสอง
กลุ่มสองแยกกันอยู่ถ้าเป็นหวยนะกลุ่มไผกลุ่มมันผู้บ่าวแนม <laughs> หรือว่าแนมผู้บ่าววะ
เขานั่นแนมเราเลยแนมกลับ
อืมโอ้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องสิเบิดแล้ว ถ้าแปลกอื่นน้ำได้อีกแล้วถ้าแปลกเฮิงแท้เฮิงได้สิแล้วนะ มีคนบางคนเหมือนทำอ่อนไว้อ่อนเฮียน สายอะไร เฮียนสาขาหยังเนาะอ่อนเฮียนสาขาไอทีเนาะ พัฒนาข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายหันถ่ายหนีเลยพี่น้องประมาณนี้แหละ อ่อนเฮียนเป็นโรงเรียนรัฐเนาะแบบ สองคนมาสองคนนี่ มาสองคนนั่นนี่ อู้แมงวันก็อยากละลายเด้อพี่น้องอยู่บ้านน้องกันนั่นนี่แหละ <laughs> มันในตำเบิร์ดคากนี่พี่น้องเอ้ยพวกนี้อันนี้มีแต่ตอนหมกพริกเลยแหละ อืม มากระสแปง กินอยู่แถวแคมทางพี่น้องรถก็สิได้ยินเสียงรถดังๆเลยเนาะเพราะว่าอยู่แคมทาง อันนี้เป็นบ้านซอก มันก็ใกล้ๆกับบ้านห้วยเลยพี่น้อง บางคืนมากินถึงเมื่อแล้วก็สิมาหาเฮ็ดเวอกเฮ็ดเวียกในเฮือนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนมื้อนี้พัก คนก็กินหลายเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ สว่าคนละจานและสวรรค์ อื้อก็แต่ว่าจานมันเป็นจานน้อยๆจานใหญ่ๆนะพี่น้อง จนอันนี้จนแหนนท้องหมดละ
กันเทวดา
<laughs> ก็เรียกว่าดำเคยดำหมูนะ จำข้าวข้าวก็ทำมีแล้วเนาะพี่น้องคนบ้านนอกเนาะชาวเบียร์ขาวคักเนาะ พี่น้องตอนนี้ออนก็มาเที่ยวเรียบร้อยเนาะพี่น้องหลังจากมาแต่กินตามพี่น้องนี่เลยเรียกเฮาสิออนสิเฮ็ดของกินไว้เนาะเพื่อว่า ซุแม่เนาะเพิ่นสิมาแต่หน้ายามมันค่ำพี่น้องเฮ็ดไว้แล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็นี่ลวกผัก สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้ตรงนี้เนาะพี่น้องถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนที่เก่าเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย